สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมเกล้าถวายเทียนพรรษา ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงมีต่อพสกนิกรชาวไทย ขออานิสงส์แห่งการถวายเทียนพรรษาในครั้งนี้ ขอทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงเป็นพระละไวยปัจจัย ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ทรงเกษมสำราญ มีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ เป็นมิ่งขวัญปวงประชาชนชาวไทยสืบไป
ที่ได้รับเทียนพรรษา พระราชทานในครั้งนี้ ที่พระราชทานแด่วัดป่าคลอง11โดยนำมาโดยโยมฟ้า พรทิพา และก็ต้องอาจารย์ขออนุโมทนาโยมฟ้า ปะริวาหาปุราปะริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปานะโสยะถามะณิโชติระ วัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อาตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังโตอัฏฐาลันโตสุขิโตวิรุณโหพุทธาสาสเน อาโลโกสุขิโตโตสุขิโตวิรุณโหพุทธาสาสเน อาโลโกสุ สังฆานุภาเวนะสดาโสที ภาวันตุเต
ค่ะ แล้วก็ท่านก็เป็นพระที่ ทำคุณประโยชน์อย่างต่อเนื่องก็สมเกียรติของพระคณะที่ได้รับทุกปีนะคะ เป็นมงคลเพราะว่าการถูกกลั่นแกล้ง ถูกปิดวัดไป6 เดือนใช่ไหมคะ แล้วอยู่ๆก็ผอ.ก็ได้ทราบแล้วก็ ทำให้ได้เปิดวัดได้โดยผอ.ผู้หญิงตัวเล็กๆไม่น่าเชื่อใครทราบแต่มันเป็นเรื่องบังเอิญเหมือนมีองค์ มาเข้าสิงแล้วก็ทำให้เห็นที่แล้วก็มาอีกครั้งหนึ่งมาแบบงงๆ แล้วก็มานั่งเทศแบบงงๆเป็นชั่วโมงถามพระอาจารย์ได้ท่านผู้หญิงนะคะก็ ยินดีแล้วก็ภูมิใจกับการที่ได้มีส่วนร่วม ที่เป็นปฏิบัติเป็นพระนักพัฒนา ค่ะก็จะอันนี้จะกินน้ำพีป้องกันคุณไสยมนต์ดำ แล้วก็ล้างอาถรรพ์ที่โยมเอามาตอนนั้น ฝากถวายพระคุณเจ้าด้วยค่ะท่าน องค์แล้วที่เหลือ ให้เป็นสมบัติของ เชิญค่ะต่อกันค่ะ มา เป็นดีแล้วก็ วัดหลวงปู่บุญ หลวงปู่บุญ ที่ท่านเคยอยู่กับสมเด็จย่า ก็
มากๆเลยครับขอบใจมากๆเลยครับ
สาธุสาธุค่ะสาธุค่ะวันนี้แม่ไก่ไปไหนแล้วป้าไก่อ่ะ เห็นมา ภาพนิ่งหน่อยลูกมือถือเราหน่อย
ครับ
ในกระเป๋าใหม่กระเป๋าใหม่
ต้อม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งวางนะเดี๋ยวจะเล่าเรื่องประวัติหาที่ห้อยขาให้นั่ง